สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ อืม การอ่านจับใจความสำคัญคืออะไรเหรอคะ
มีใครรู้บ้างว่าความหมายของการอ่านจับใจความหมายถึงอะไร
หมายถึงการหาข้อความสำคัญของบทความหรือเปล่าครับ
เกือบจะถูกต้องแล้วค่ะนักเรียน เพราะว่าการอ่านจับใจความสำคัญนั้น เป็นทักษะเบื้องต้นของการอ่านหนังสือ เพื่อที่จะเข้าใจถึงแก่นของเรื่องที่ผู้เขียนต้องการสื่อให้ผู้อ่านทราบ ข้อความที่สำคัญที่สุดเราจะเรียกว่าใจความ และส่วนที่เป็นข้อความประกอบจะเรียกว่าพลความค่ะ คุณครูคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ใจความสำคัญของข้อความอยู่ตรงไหน งั้นเราไปดูหลักการอ่านจับใจความสำคัญกันเลยค่ะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญ ข้อ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน ข้อ สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า ข้อ สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ข้อ สี่ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ด้วยสำนวนของตนเองเพื่อให้เกิดความสละสลวย อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู ในหลักการอ่านจับใจความสำคัญนั้น จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อ ก็คือจะมีการตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่าน มีการอ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ เมื่ออ่านจบก็จะต้องตั้งคำถาม แล้วก็นำสิ่งที่ได้มาสรุปเรียบเรียงให้เป็นสำนวนของตัวเองใช่ไหมคะคุณครู ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะวันนา ในเมื่อทุกคนเข้าใจในหลักการอ่านจับใจความสำคัญ เข้าใจความหมายแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนนั้น ได้ลองทำแบบฝึกทักษะเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญกันเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
Exercise time.